หลายคนค่ะต่างพากันส่งกำลังใจให้กับอดีตพระเอกดังอย่างคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะคะ หลังจากป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมานานกว่า 4-5 ปีแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้วค่ะ เพราะว่าทางด้านคุณเมฆวินัยค่ะ ได้มีการทำพิธีขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรไปแล้วทั้ง 6 คนค่ะ และก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะสำหรับเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 แต่ก็สามารถหาทางแก้กันจนได้ค่ะ และนอกเหนือจากวิธีการแก้กรรมตามความเชื่อที่ได้ทำไปแล้วนะคะ ก็มีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในชีวิตของคุณเมฆวินัยค่ะ นั่นก็คือคุณแม่ของคุณเมฆวินัยนั่นเองค่ะ ที่คอยช่วยดูแลลูกชายอยู่ตลอดเวลาระยะเวลาที่ป่วยค่ะ จากกรณีที่คุณเมฆวินัยค่ะ ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองนะคะ มาเป็นระยะเวลา 4-5 ปี ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า อาการนั้นก็แค่ขึ้นขึ้นลงลงและก็ทรงตัวค่ะ จนเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ทางด้านคุณเมฆวินัยก็ได้ไปเจอกับอาจารย์ไพศาลค่ะ และก็ได้มีการทำพิธีขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้ง 6 คนไปแล้วค่ะ แต่เรื่องดังกล่าวนะคะ กลับเจออุปสรรคที่เจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 เล็กน้อยค่ะ แต่ทางด้านอาจารย์ไพศาลก็ได้หาทางออกวิธีแก้กรรมเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 โดยมี 4 เกจิครูบาเมตตาทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ให้ค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้าน TikTok ของคุณเมฆวินัยนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์คลิปที่อยู่กับคุณแม่ค่ะ โดยคุณแม่นั้นนะคะ ก็ได้เข้ามานั่งลูบหัวให้กับลูกชายขณะที่ทางด้านคุณเมฆวินัยนั้นกำลังนอนหลับค่ะ ด้วยความอุ่นใจ ซึ่งสายตาคุณแม่นะคะ ที่มองลูกชายก็ต้องบอกเลยว่า เป็นสายตาที่รักและก็เป็นห่วงลูกชายแบบสุดหัวใจเลยค่ะ และทางด้านคุณเมฆวินัยเองค่ะ ก็ได้มีการระบุข้อความในคลิปนี้ด้วยค่ะว่า มือแม่พลังจิต ลูบเมื่อไหร่หลับเมื่อนั้น พร้อมบอกว่ารักมะครับ ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีทางด้านชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยค่ะ ว่าเป็นกำลังใจให้คุณแม่และคุณวินัยไกรบุตรนะครับ ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรก็จะมีแต่แม่ที่รักลูกเสมอ รักของแม่ยิ่งใหญ่หาที่เปรียบไม่ได้ หายไวๆนะคะ